สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวครับ Samsung Galaxy Fold เจ็ด ครับ หลังจากที่ได้ใช้งานร่วมๆประมาณ หก เดือนครับ ประทับใจอะไรบ้าง เราจะมาพูดความรู้สึกหลังจากที่ได้ใช้งาน อาจจะไม่ได้เชิงโอ้โหรีวิวอะไรจ๋ามาก แต่มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมชอบ และยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมติดขัดในการใช้งานอยู่บ้างบางส่วนครับ Samsung Galaxy Fold เจ็ด ครับ เปิดตัวมาร่วมๆประมาณ หก เดือนครับ หลายๆสำนักรีวิวไปแล้ว หลายๆสำนักก็รีวิว recap ไปแล้วครับ ผมก็มา recap เหมือนกัน จากที่ได้ใช้งานน้องเขาเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าผมพูดไปในคลิปหลายคลิปครับ เมื่อตอนที่ผมรีวิวกับพี่แพมเรื่องจัดอันดับ สาม รุ่นที่ชอบที่สุด หรืออะไรก็แล้วแต่ผมจะเลือก Fold เจ็ด เป็นอันดับต้นๆที่ติด top trend ตลอดเวลา เพราะผมชอบมากครับ ปีนี้ Samsung ทำมาดีจริงๆ ในเรื่องของการถือจับถือค่อนข้างเบาความบาง พับก็ใช้เป็น bar type ได้เหมือนมือถือ bar type ทั่วไป ความหนาไม่ได้แตกต่างกันน้ำหนักก็ถือว่ากำลังดี สเปคของตัว ยู เอส บี Type C ของเขาจะเป็น สามจุดสอง Gen หนึ่ง ครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบห้า กรัม ถือว่าเบามาก ถ้าเทียบกับมือถือ bar type ทั่วไปนะครับ ตรงนี้เป็นจอพับนะ แต่ว่าให้มาน้ำหนักใกล้เคียงกันเลยนะครับ กระจกด้านหน้าจะเป็น Gorilla Glass Victus สอง ส่วนด้านในจะเป็นพลาสติก ต้องติดฟงติดฟิล์มอะไรป้องกันกันไป ด้านหลังครับจะเป็น Gorilla Glass Victus สอง เหมือนกระจกด้านหน้าเลย ตัวเฟรมจะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดครับ การพับถือว่าพับได้ดีครับ สนิท เป๊ะเลยนะครับ แต่เวลากางเนี่ยก็เหมือนจะกางได้สุดแต่อาจจะมีงอนิดหน่อยสังเกตดู รอยย่นบนหน้าจอคุณเห็นไหมนี่ น้อยลงกว่ารุ่นก่อนๆมากครับ แต่ถามว่ายังมีไหมมันก็ควรมีแหละ เพราะมันจุดพับไงมันก็มีรอยย่นอยู่บ้าง ซิมตรงนี้ให้มาเป็นแบบ Dual SIM ครับ ใส่นาโนซิมได้ สอง ซิมนั่นเอง กันน้ำในระดับ ไอ พี สี่แปด ครับ ก็ไม่ได้กันอะไรมากมายครับละอองน้ำละอองฝนบ้างเล็กน้อยครับ แต่อย่าไปจุ่มน้ำอย่าไปอะไร เพราะว่าแน่นอนด้วยที่เขาเป็นมือถือที่แบบพับได้มันมีข้อจุดข้อเหวี่ยงข้อพับอะไรมันมันมีสิทธิ์ที่น้ำเข้าได้ง่ายกว่าพวก bar type อยู่แล้ว จอลักษณะแบบ Dynamic แอล ที พี โอ AMOLED ทู เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ครับ แล้วก็ peak brightness สูงสุดหน้าจอด้านในจะอยู่ที่ สองพันหกร้อย nits ครับ ความละเอียดก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เค ครับ แล้วก็หน้าจอขนาดอยู่ที่ แปด นิ้ว นี่ จอด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วครับ เป็นแบบ Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ เหมือนกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ความละเอียดหน้าจอก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เค สวยใสไร้สิวจริงๆ ทีเนี้ยจุดที่ผมติดเลยนะ คือมันจะมีแค่บางแอปเท่านั้นแหละ อย่างแอป Facebook อย่างเงี้ย เราเล่นเล่นเล่นไปอย่างงี้ใช่ไหม แล้วเราไปเจอรูป ปุ๊บ อ่าเขาโพสต์รูปมาอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แล้วบางทีบางครั้งเราอาจจะแบบต้องพับจออ่ะเพื่อไปเล่นจอหน้าปุ๊บ พอเรากดปลดล็อกจอออกมาปุ๊บปลดสิลูกอ่ะเนี่ยมันออกจากแอปเลย แล้วพอเรากดเข้า Facebook อีกรอบหนึ่ง มัน refresh หายไปเลย อย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้เห็นโพสต์ที่เราเล่นไว้ก่อนหน้านี้ครับ แล้วมาเลื่อนหาเนี่ยเจอไหมไม่เจอแล้วนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราเล่นที่จอหลักเนี่ยนะ แล้วเราเข้าไปที่รูปนี้เฮ้ยชอบมากเลยรูปนี้ แล้วเราอยากจะไปเล่นกลางจอต่อนะในจอใหญ่เฟิบ refresh อีกแล้วครับ หายไปเลยครับ หายไปแล้วโพสต์เมื่อกี้ที่เราเข้าไว้ที่เป็นรูปภาพหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ผมมองว่ามันไม่ต่อกันนะนะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยค่อนข้างเสีย feel มากๆ YouTube เนี่ยสบายๆ เราเล่นคลิปอะไรก็แล้วแต่สมมติอ่ะดูข่าว แล้วเราอยากจะมาดูจอเล็กปุ๊บ ปลดล็อกออกมานะกดปุ๊บ อ่ะก็ยังเล่นอยู่เห็นไหมพอเราจะกางไปจอใหญ่อ่ะเล่นคลิปเดิมนะ ก็เล่นต่อเนื่องเห็นไหมอันนี้มันดีตรงนี้นะครับ แล้วก็พวกแอปบางแอปเนี่ยยังไม่ได้รองรับหน้าจอไซส์ที่เป็นหน้าจอด้านด้านใหญ่ข้างในเนี่ยนะ อย่างเช่นแอป Health Up เนี่ยของผมเนี่ยที่เป็นแอปเกี่ยวกับโรงพยาบาลเข้ามาปุ๊บมันจะต้องใส่รหัสดูดิ มันเป็นแบบไซส์ใหญ่แบบนี้เลยครับ แล้วตัวเลขมันก็ตกลงมาข้างล่างเห็นว่ามันก็ไม่สามารถใส่รหัสได้ พอเราพับพับกลับมาที่หน้าแรกกดที่เข้าแอป มันก็กลายเป็นจอใหญ่แบบนี้เห็นไหมกลายเป็นว่าผมต้องปิดแอป แล้วเข้าไปที่แอป Health Up ใหม่ ให้เป็นสัดส่วนของหน้าจอปกติด้านหน้าธรรมดาแบบนี้ก่อน แล้วเวลาเรากางจอเนี่ย อ่ะมันถึงจะเป็นแบบเต็มจอแบบนี้ให้ อันนี้ก็เจอเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของการดูหนังโซจงโซเชียลดีมากนะครับ จอแสดงสีสันผลโคตรดีสวยใส สีสันป๊อปมาก แต่ว่าแน่นอนด้วยที่สัดส่วนจอเป็นแบบนี้เราวางแนวนอนมันก็โอเค การดูหนังคอนเทนต์อะไรมันก็ใหญ่ขึ้นแหละ แต่ว่ามันไม่ได้แบบเต็มจอขนาดนั้นนะครับ ด้วยที่เดี๋ยวนี้รูปแบบของคลิปกับหนัง มันสัดส่วนเป็นแนวยาวเป็นแบบ สิบหกต่อเก้า ยี่สิบต่อเก้า ว่ากันไป มันก็เลยทำให้มีขอบดำบนล่างให้เห็นอยู่นะครับ ตรงนี้จะให้ Android มาเป็น Android สิบหก ครับ แล้วก็ One ยู ไอ แปด มาเลย ซึ่งสิ่งสำคัญของ One ยู ไอ แปด คือเวลาเราใช้งานอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่นะ ปรับ ยู ไอ ให้ใหม่ทั้งหมดในในส่วนของการกางจอนะ ก็คือจะอยู่แถบใดแถบหนึ่งแบบนี้ใช้งานง่ายด้วยมือเดียวทั้งหมดเห็นไหมมันไม่จำเป็นว่าต้องมาอยู่แถบด้านล่างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันอยู่แถบด้านใดด้านหนึ่งไปเลย มันก็ค่อนข้างใช้งานง่ายครับ ตัวนี้อัปเดตได้แน่นอนครับนะเจ็ดเวอร์ชันความปลอดภัย เจ็ด ปีสบายๆครับ ชิปเซตของเขาตัวนี้จะให้มาเป็น Snapdragon แปด Elite ครับบนสถาปัตยกรรม สาม นาโนเมตรครับ ก็แน่นอนครับ แรงอยู่แล้วแรงเหลือๆเลย ผมก็ทดสอบในแอป Geekbench หก ครับ ซี พี ยู Single Core จะได้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ถ้าเป็น Multi Core อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยสี่สิบสอง แต่ว่าถ้าเป็นคะแนน จี พี ยู จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คะแนนครับ ตัวนี้จะมีแรมมาให้อยู่ที่ สิบสอง กิกครับ แล้วก็ความจุจะมีให้เลือกตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก หรือ หนึ่ง เทราไบต์นั่นเองนะ Storage ยู เอฟ เอส เขาจะเป็น สี่จุดศูนย์ ครับ ค่อนข้างรวดเร็วจริงๆ นะ ผมก็ทดสอบเรื่องของการเล่นเกม อาร์ โอ วี ครับ ปรับสุดได้แค่ หกสิบ เฟรมครับ หนึ่ง ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอุณหภูมิจาก สามสิบเอ็ดจุดสี่ องศาขึ้นมาเป็น สามสิบ สามจุดห้า องศาคุมความร้อนได้ดีเลยครับ พับ จี ปรับกราฟิกได้ สอง แบบครับ ก็คือ Ultra เอช ดี อาร์ จะได้ frame rate Ultra ถ้าปรับกราฟิก เอช ดี อาร์ จะได้ frame rate Extreme ถ้าปรับกราฟิก Smooth จะได้ frame rate Ultra Extreme แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ผมก็เลือกแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนั่นแหละ หนึ่ง ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนอุณหภูมิจาก สามสิบ องศาขึ้นมาเป็น สามสิบห้า องศาครับ ก็ถือว่าคุมความร้อนได้ดี แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ก็ยังคุมได้ค่อนข้างโอเคด้วย Call of Duty ครับ ปรับกราฟิกได้ สอง แบบ Medium จะได้ frame rate Ultra หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ปรับกราฟิก Max จะได้ frame rate Max ผมก็เลือกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมครับ หนึ่ง ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วนอุณหภูมิจาก สามสิบ องศาขึ้นมาเป็น สามสิบสามจุดเก้า องศาครับ ในเรื่องของการควบคุม control การ touch การยิง มุมมองการมองค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนไหลลื่นดีไม่มีสะดุดครับ เกม Asphalt Legends Unite ครับ ปรับกราฟิกแบบสุดทุกอย่างครับ แล้วก็รองรับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมครับ โหดมากๆ หนึ่ง ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่าปรับสุดด้วยแล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมด้วยเนี่ย มันค่อนข้างที่จะกินแบตเตอรี่นิดนึงครับ อุณหภูมิจาก สามสิบ องศาขึ้นมาเป็น สี่สิบจุดสี่ องศาเลยก็คือขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับ ตามกราฟิกแล้วก็ frame rate ที่ปรับไปนั่นเอง แต่การเล่นการโยกการเอียงเซ็นเซอร์ต่างๆนานาทำได้ค่อนข้างดีมากๆครับ ไหลลื่นเลยทีเดียวนะ ในส่วนของกล้องเนี่ย ตัวกล้อง main หลักจะให้มา สองร้อย ล้าน เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ครับ ขนาดเซ็นเซอร์ก็ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสาม ก็ถือว่าขนาดค่อนข้างใช้ได้เลยครับ กล้อง telephoto จะให้มาเป็น optical สาม เท่า สิบ ล้าน เอฟ สองจุดสี่ Ultra Wide สิบสอง ล้าน เอฟ สองจุดสอง ครับ วิดีโอกล้องหลังจะได้ที่ แปด เค สามสิบ แล้วก็ โฟร์ เค หกสิบ นะ กล้องหน้าในจอหน้าเนี่ยจะให้มาเป็น สิบ ล้าน เอฟ สองจุดสอง ครับ แต่ถ้าเป็นในจอด้านในเนี่ยจะเป็น สิบ ล้าน เอฟ สองจุดสอง เหมือนกันอีกอ่ะวิดีโอกล้องหน้าได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม ค่อนข้างดีมากไหลลื่นเลยทีเดียว กล้องหน้าเนี่ยค่อนข้างสวยสดใสมากๆครับ ตัดขอบละลายหลังได้ดีมากๆ โดยรวมเนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างดีมากๆเลย รุ่นนี้เนี่ยที่เป็นจอพับแบบเนี้ยถ่ายได้สบายๆครับ ตัวแบบค่อนข้างชอบมากๆเลยนะ แสงน้อยครับ เก็บรายละเอียดได้ดีครบถ้วนครับ แล้วก็สีสันอิ่มดี detail ไม่แข็งจนเกินไปด้วยครับ วิดีโอกล้องหน้า โฟร์ เค หกสิบ เฟรมครับ ไหลลื่นดี smooth สีสันสดอิ่มครับ วัดแสงก็ไม่วูบวาบด้วยนะ เอช ดี อาร์ ทำได้ดีมากๆนะครับ สามารถนำไปใช้ถ่ายคอนเทนต์จริงจังได้เลยแหละ ในที่แสงน้อยครับ มี noise บ้างครับเพราะว่าเราถ่ายเป็นแบบ หกสิบ เฟรมด้วยค่อนข้างกินแสงพอสมควร มีภาพย้วยบ้างเล็กน้อยครับ frame rate นิ่งดีครับ ใช้งานได้ กล้องหลังเลนส์หลักครับ ตรงนี้ เอช ดี อาร์ ทำได้ดี เก็บแสง flare แสง ghost ได้ดีในระดับหนึ่งครับ ภาพวิวเนี่ยค่อนข้างสวย มีมิติละลายหลังดีครับ มีโทนด้วยนะ ถ่ายภาพวิวถ่ายเที่ยวได้สบายๆเลยครับ ภาพอาหารเนี่ยอาจจะดูมีความเป็นธรรมชาติ อาจจะติดออกโทนเขียวๆหน่อยๆนะครับ สีสันเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก จะเน้นในเรื่องของความสมจริงซะมากกว่าครับ Ultra Wide ทำได้ดีครับ มุมมองกว้างสีสันอิ่มสดใส แต่ว่ามิติ detail เนี่ยแน่นอนล่ะอาจจะไม่ได้สู้เลนส์หลัก คือเรียกว่าพอใช้งานได้ Portrait ครับ สวยใส ตัดขอบละลายหลังได้ดี screen tone สวยเฉลี่ยแสงสว่างระหว่างตัวแบบกับฉากหลังได้ดีมากทำให้ตัวแบบมีความสว่างด้วยแล้วก็ฉากหลังก็ไม่ได้เอาจนเกินไปด้วยโดยรวมผมว่าภาพเนี่ยไม่ได้แบนจนเกินไปสามารถนำไปใช้ถ่ายตัวแบบสวยๆกับสถานที่สวยๆได้สบายๆเลยครับการซูมให้ optical มาสามเท่าครับแล้วก็ซูมเนี่ยจะซูมได้ระยะสูงสุดที่สามสิบเท่านั่นเองระยะก็จะแบ่งเป็นหนึ่งเท่าสองเท่าสามเท่าสิบเท่ายี่สิบเท่าแล้วก็สามสิบเท่าครับโดยรวมทำได้ดีครับแต่ว่า detail เนี่ยหลักๆเนี่ยผมจะรับได้ไม่เกินอยู่ที่สิบเท่าเท่านั้นครับ Night Mode เนี่ยเก็บรายละเอียดสีสันได้ดีครับทั้งเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ ultra wide เลยนะภาพไม่แข็งไม่แบนจนเกินไปครับยังคงมีมิติ contrast แบบเป็นธรรมชาติอยู่โดยรวมผมว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยในที่แสงน้อยครับวิดีโออัดได้ แปด เค สามสิบ แล้วก็ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมแต่ว่าผมเนี่ยใช้งานหลักๆแล้วก็ test อยู่ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมใช้งานได้ดีครับกันสั่นดีโฟกัส smooth frame rate นิ่งไหลลื่นดีครับใช้งานจริงจังได้ครับถ่ายคอนเทนต์แนวเที่ยวได้สบายๆครับสีสันสดอิ่มดีมากแสงน้อยสีอาจจะ drop ลงนิดนึงแล้วก็มี noise บ้างเพราะว่าเราถ่ายแบบหกสิบเฟรมภาพย้วยเนี่ยมีน้อยมากๆเลยเก็บรายละเอียดมิติของแสงน้อยเนี่ยได้ดีครับวิดีโอ ultra wide อาจได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมครับมุมมองกว้างใช้งานได้ดีครับสีสัน เอช ดี อาร์ ทำได้ดี frame rate นิ่ง smooth ไหลลื่นดีครับกันสั่นก็นิ่งนะแสงน้อย noise อาจจะเยอะเพราะว่าถ่ายที่หกสิบเฟรมแต่ก็ยังเก็บแสงเก็บรายละเอียดของสีสันมาได้ดีครับพอเราเดินเข้ามาที่มีแสงช่วยบ้างเนี่ยก็ทำได้ดีครับมีภาพย้วยภาพซ้อนให้เห็นบ้างเล็กน้อยครับในส่วนของภาครับสัญญาณกันบ้างครับอย่างตัว Wi-Fi เนี่ยเขาให้มาเป็น Wi-Fi เจ็ด นะแต่ว่าผล test ที่ผม test ออกมาได้เนี่ยโดยที่เน็ตบ้านผมเป็น หนึ่งพันทับห้าร้อย เขารับ speed download ได้นะอยู่ที่ หกร้อย บวกลบครับแล้วก็อัปโหลดอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย บวกลบเท่านั้นเองก็คือว่าในส่วนภาครับสัญญาณ Wi-Fi ตรงนี้อาจจะยังไม่ได้เก่งมากเท่ากับแบรนด์จีนนั่นเองบลูทูธจะให้มาเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ ครับก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยดาวเทียมครับตรงนี้จะให้มาเป็น จี พี เอส GLONASS Beidou Galileo คิว แซด เอส เอส ครับก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบถ้วนตามมาตรฐานการใช้งานของดาวเทียมครับผมได้ลองนำไปใช้ในเรื่องของการนำทางครับก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีครับไหลลื่น smooth ดีไม่ได้มีปัญหาในการกระโดดไปกระโดดมาแต่อย่างใดครับก็ถือว่าใช้งานได้สบายๆครับแบตเตอรี่ของเขาจะให้มาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ครับเทียบกับมือถือที่เป็นทรงกลางจอ fold ออกมาแบบนี้เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ก็ถือว่าไม่ได้เร็วอะไรมากแล้วก็มันมีจุดที่ผมชอบมากๆแน่นอนในเรื่องของการจับถือ weight balance การใช้งานที่ดีประสบการณ์การใช้งานเรื่องของ One ยู ไอ แปด ต่างๆนานากล้องเครื่องอะไรทุกอย่างดีหมดเลยตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันได้ทุกไลฟ์สไตล์ฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจเนาะวันนี้ก็มา recap ให้ฟังกันแล้วแล้วสำหรับ Fold เจ็ด ที่ผมให้เป็นมือถือ Best of the Year อีกรุ่นหนึ่งของผมเลย Shopee ฝากประชาสัมพันธ์มาครับ ตอนนี้ Shopee วี ไอ พี มีดีลสุดพิเศษที่ดีลเนี่ยลดเหลือ ยี่สิบ บาทครับ แจก McDonald's ฟรี แล้วก็แจกโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แจกแรงแบบนี้ทุ ทุกๆวันที่ ยี่สิบ ใครที่ยังไม่ได้สมัครเนี่ยสมัครรอได้เลยนะ และแน่นอนมีโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืน สิบห้า โค้ดลดร้านมอ สามสิบเปอร์เซ็นต์โค้ดส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โค้ดส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาท อย่าลืมไปสมัครกันนะ ถ้าใครสนใจยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ตะกร้าไว้ให้มุมนี้ละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมและ Samsung Galaxy Fold เจ็ด ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ